เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอ่าวันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มยอดไลค์นะครับอิโมจินะครับใน Facebook นะครับอ่าสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่ต้องการจะเพิ่มยอดไลค์อิโมจินะครับไม่ว่าจะเป็นอิโมจิอะไรก็ตามนะครับก็สามารถมาทำตามผมได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมก็จะเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ อ่าคุณผู้ชมก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้เนี่ยเพื่อเข้ามาที่เว็บไซต์กันก่อนได้เลยนะครับอ่าแล้วก็กดเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยนะครับ อ่าเราก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เอช ดอท คอม กันแล้วนะครับ อ่าพอเข้ามาแล้วนะครับหากว่าคุณผู้ชมท่านใดนะที่ยังไม่เคยสมัครสมาชิกนะครับก็คลิกมาที่สมัครสมาชิกตรงนี้เลยนะครับ อ่าเขาจะมีเราใส่ชื่อผู้ใช้งานนะครับอีเมลนะครับชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่านนะครับ อ่าข้อมูลตรงนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะครับอ่าแล้วก็อย่าลืมติ๊กที่ด้านล่างสองช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็กดสมัครสมาชิกกันให้เรียบร้อยนะครับ เอาเลยใครนะครับที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้ยุ่งยากก็สามารถสมัครใช้งานนะครับโดยบัญชี Google หรือว่า Gmail ด้านล่างตรงนี้ไปได้นะครับ เอาพอเราสมัครใช้งานกันเรียบร้อยนะครับก็กดย้อนกลับมาเลยนะครับ อ่าสำหรับคนที่สมัครใช้งานด้วย Google นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างนะครับสำหรับคนที่กรอกข้อมูลสมัครใช้นะครับก็ลงชื่อเข้าใช้ตรงนี้ไปเลยนะครับ อ่าเราก็ได้เข้ามาในเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม เค ที เค ดอท คอม กันแล้วนะครับ อ่าพอเข้ามาแล้วเราก็มาดูด้านบนตรงนี้เลยนะครับก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการนะครับ จะมีตั้งแต่ Facebook นะครับ Instagram TikTok YouTube แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ อ่าในส่วนวันนี้นะครับเราจะมาใช้ในส่วนของแพลตฟอร์ม Facebook นะครับก็คลิกเข้ามาที่ Facebook เลยนะครับแล้วก็มาดูที่หมวดหมู่กันต่อนะครับ อ่าวันนี้นะครับเราจะเพิ่มไลน์โพสต์อิโมจินะครับก็เลือกเข้าไปเลยนะครับ อ่าแล้วก็มาดูที่บริการกันต่อนะครับ อ่าในบริการนะครับก็จะมีอยู่หลายบริการให้เราเลือกใช้งานนะครับก็จะมีอิโมจินะครับที่อ่าให้เราเลือกนะครับมีอยู่หลายอันเลยนะครับแล้วก็จะมีอ่าเรทราคาและก็ความเร็วนะครับที่แตกต่างกันไปนะครับอ่าคุณผู้ชมก็เลือกได้เลยนะครับว่าคุณผู้ชมจะเลือกเป็นอิโมจิตัวไหนนะครับ อ่าผมก็จะเลือกเป็นอ่าอิโมจิตัวนี้เลยนะครับตัวที่สองตรงนี้นะครับ อ่าน่าจะเป็นอิโมจิฮานะครับก็เลือกเข้าไปนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้คุณผู้ชมกลับไปที่ Facebook นะครับแล้วก็มาที่โพสต์ที่เราต้องการจะเพิ่มอ่ายอดไลค์อิโมจินะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าแล้วก็นำมาวางนะครับ อ่าในโซนจำนวนนะครับก็จะมีขั้นต่ำกับสูงสุดบอกนะครับคุณผู้ชมต้องการจะเพิ่มไลค์อิโมจิไปเท่าไหร่นะครับก็มาใส่ในช่องนี้นะครับ อ่าต่อมานะครับอ่าพอเราใส่ปริมาณไปเรียบร้อยแล้วนะครับค่าใช้จ่ายด้านล่างตรงนี้นะครับเขาก็จะคำนวณมาให้เราเรียบร้อยเลยนะครับคุณผู้ชมก็กดสั่งซื้อได้เลยนะครับ อ่ากดสั่งซื้อกันแล้วนะครับก็จะขึ้นแบบนี้นะครับระบบได้รับคำอ่าได้ระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับอ่าขออภัยด้วยนะครับพูดติดขัดนะครับ อ่าต่อมานะครับให้คุณผู้ชมนะครับมาดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้เลยนะครับ อ่าในหน้านี้นะครับก็จะมีเลขออเดอร์นะครับที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปนะครับส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น บริการนะครับที่เราเลือกมาเนี่ยแล้วก็จะเป็นลิงก์นะครับของโพสต์ที่เราใส่เข้ามานะครับตรงนี้ก็แนะนำให้คุณผู้ชมคลิกเข้าไปเพื่อเช็คดูด้วยนะครับว่าลิงก์โพสต์ที่คุณผู้ชมใส่มาถูกต้องหรือเปล่านะครับพอถ้าไม่ถูกต้องนะครับยอดไลค์อิโมจิจะไม่เพิ่มขึ้นนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นวันเวลาที่เรากดสั่งซื้อกันไปนะครับเราก็จะเป็น สถานะของเว็บไซต์นะครับตอนนี้ขึ้นว่ารอดำเนินการนะครับ ในระหว่างที่เรารอเว็บไซต์ดำเนินการนะครับ สำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาใช้งานแล้วนะครับแล้วมียอดจำนวนเงินไม่เพียงพอหรือว่าเพิ่งเข้ามาใช้งานกันใหม่แล้วยังไม่เคยเติมเงินนะครับ ก็ให้มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ในเมนูเติมเงินนะครับก็จะมีให้เราเลือกหลายช่องทางเลยนะครับช่องทางแรกนะครับจะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ อันนี้ก็ใช้ได้ทุกธนาคารเนี่ยมาใส่ยอดจำนวนเงินด้านล่างตรงนี้แล้วก็กดเติมเงินได้เลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นการโอนเงินแนบสลิปนะครับก็ใช้ได้ทุกธนาคารนะครับ อ่ะก็สามารถคัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ไปได้เลยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นช่องทางคิวเพย์นะครับในช่องทางนี้นะครับก็จะสามารถใช้ได้อีกหลายช่องทางนะครับ อาจจะมีเป็นการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ True Money Wallet แล้วก็ธนาคารต่างๆนะครับรวมถึงตู้บุญเติมนะครับก็สามารถใช้ได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นอังเปา Wallet นะครับแล้วก็คริปโตนะครับ อะไรในทุกช่องทางนะครับก็จะมีคำแนะนำในการเติมเงินด้านล่างแบบนี้นะครับหากคุณผู้ชมเลือกเติมช่องทางไหนนะครับก็อ่านคำแนะนำของช่องทางนั้นให้เรียบร้อยนะครับ อ่าแล้วต่อมานะครับอ่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับกลับไปที่ Facebook กันเลยนะครับ อ่าตอนนี้นะครับยอดไลค์นะมีอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด ไลค์นะครับผมจะลองกด refresh หน้าจอดูนะครับดูว่ายอดไลค์อิโมจินะครับเพิ่มขึ้นมาแล้วหรือยังนะครับ อ่าตอนนี้นะครับยอดไลค์อิโมจินะครับของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับก็ขึ้นมาถึงหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดไลค์กันแล้วนะครับ อ่าพอขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับก็อ่าให้คุณผู้ชมกลับมาที่เว็บไซต์กันเลยนะครับ อ่าสำหรับผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะแนะนำนะครับให้เพื่อนๆได้เข้ามาใช้งานในเว็บไซต์นี้ครับก็กดมาที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าเขาจะมีลิงก์นะครับให้เราสามารถกดคัดลอกนะครับเพื่อแชร์ลิงก์ให้กับเพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักที่ต้องการจะใช้งานเว็บไซต์นี้ครับอ่าโดยให้เพื่อนๆนะครับหรือว่าคนรู้จักนะครับได้เข้ามาใช้งานนะครับผ่านลิงก์ที่ผู้ชมแชร์ให้นะครับ อ่าคุณผู้ชมก็จะได้อัตราค่าแนะนำนะครับถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะครับ อ่าแล้วต่อมานะครับหากว่าผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับแล้วเกิดมีปัญหานะครับในการใช้งานนะครับ อ่าก็ให้กดกลับมาที่คำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้เลยนะครับ อ่าแล้วก็มาที่เมนูติดต่อแอดมินนะครับก็จะมีให้เราเลือกติดต่อแอดมินนะครับสองช่องทางนะครับจะมีเป็นตัวช่วยเหลือนะครับแล้วก็ช่องทางไลน์นะครับ อ่าตรงนี้ก็สามารถเลือกติดอ่าเลือกติดต่อแอดมินกันไปได้นะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีปัญหานะครับ อ่าและสำหรับคลิปนี้ผมก็มีข้อมูลนะครับมาบอกกับคุณผู้ชมนะครับเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจจะใช้งานเว็บไซต์นะครับ อ่าผมก็ได้แปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้นะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอลาคุณผู้ชมทุกท่านกันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ